สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะสำหรับในคลิปนี้เจอกันน่าจะเป็นคลิปที่ 3 นะคะของวันนี้นะคะ ก็ 16 กันยายน 2567 นะคะหลังจากที่ประกาศผลนะสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้นะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแอดมินก็มาไล่เช็คดูว่ามีแนวทางไหนนะที่ให้เข้าแนวทางไหนที่หลุดบ้างนะคะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมาสรุปผลงานเช่นเคยเป็นประจำทุกงวดนะคะ ซึ่งก่อนจะรับฟังนะคะต้องบอกว่าเป็นเพียงนะคะเรื่องราวความเชื่อนะคะ แล้วก็คลิปวิดีโอนะสร้างมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็เหมือนเดิมสนับสนุนแค่สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะก็ผลนะคะอย่างที่ทราบกันในรางวัลที่ 1 ค่ะ 608 662 นะคะส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 37 นั่นเองนะคะ หลายท่านก็ โชคดีรับทรัพย์รับโชคไปก็หลายท่านก็อกหักก็มีบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะต้องบอกว่า ในกลุ่มเนี่ยคุยกันสนุกสนานมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมในกลุ่มไลน์นะคะ ก็สมหวังเป็นเรื่องธรรมดาผิดหวังก็เป็นเรื่องธรรมดาเหมือนกันนะคะ ถามว่าตัวแอดมินได้หรือเปล่าก็อย่างที่โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลให้ดูนะเลขท้าย 31 นะคะ ก็บอก FC ไปว่าเลขแฝดให้ระวังด้วยนะ 7 กับ 1 นะคะ แต่ตัวเองก็ไม่ซื้อเฉพาะ 31 นะคะ ก็เสียดายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ 662 นะคะ ก็ต้องบอกแล้วว่าไหลบนเดินดีบอกไปแล้วนะ 0569 มาทุกรอบ รอบนี้ 6 จัดหนักนะ รอบที่แล้ว 606 6 ก็มาถึง 2 ตัวรอบนี้ 6 ก็มา 2 ตัวนะคะท่านผู้ชม เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ อาจจะไล่เรียงไปไม่หมดนะว่าใครให้เข้าบ้างแต่ว่าข้อสังเกตหลักๆเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงก่อนเลขออกประมาณ 1 วัน หรือว่าช่วงเช้า วันเลขออกเนี่ยมีแต่ใบที่น่าสนใจแล้วก็เข้าหลายใบด้วยที่แอดมินได้อัปเดตให้นะคะ อย่างเช่นของพี่ตูนนะคะ รอบนี้ก็ฟาดจัดหนักและจัดเต็มจริงๆ ทั้งสาย 1 สาย 2 นะคะ สาย 2 นะคะที่ปล่อยมานะคะในช่วงแรกเลยหลายท่านน่าจะทันก็คือเลข 3 นะคะ ส่วนสายขออภัยสาย 2 ที่ปล่อยมาก่อนเที่ยงประมาณเที่ยงเนี่ยนะคะ ก็ปล่อยเลข 7 นะคะ ส่วนสาย 1 นั้นให้เลข 3 มานะคะแอดมินก็ได้ลงให้ในกลุ่มไลน์นะคะ หลายท่านก็ทันนะคะ ก็ฟาด 37 เต็มๆนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าในส่วนของทางช่อง YouTube แอดมินไม่ได้ลงให้ต้องขออภัย เพราะว่าน่าจะซื้อกันไม่ทันนะ เพราะว่าเวลามันไม่ทันจริงๆนะคะ ก็นะคะว่ากันไปนะคะสำหรับนะคะพี่ตูนนะต้องบอกว่าก็ยังเดินดีนะเลขเด่นของเขานะคะ ถ้าย้อนไปอีก1งวดของงวดวันที่ 1 กันยายนสัญจร101ในงวดนั้นเลข 9 มาในส่วนของสาย 2เนาะมา 94 ส่วนสาย 1 ไม่เข้าแต่ว่ารอบนี้ผ่านทั้งสาย 1 และก็สาย 2 นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีในส่วนของนะคะมาตัวค่าล้านเปอร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ รอบนี้ก็ยังคงเข้าต่อ 6 กับ 5 นะคะ มาในส่วนของเลข 6 นะที่ขึ้นบนที่ 6 2 นั่นเองนะคะ ในส่วนของแอดฟินิกก็เข้าหลายใบเหมือนกันนะเช่นใบนี้ที่ปล่อยกันออกมาล่าสุดเลยนะคะ6กับ9นี่แหละค่ะท่านผู้ชมตัว6มานะคะ662นะคะเจ๊ฟองเบียร์ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะแอดมินนำเสนอไปในคลิปของรวมเด็ดเก็บตกเมื่อเช้านี้นะคะเลข2ค่ะและเป็นตัวเน้นด้วยสำหรับรอบนี้นะคะเน้นมาที่26นะคะนะ26นะท่านใด หมุนกลับตัวด้วยก็อาจจะได้62นะคะแล้วก็ในส่วนของชินจังจอมแก่นนะคะก็รอบนี้ผ่านนะคะ26แอดมินพยายามคัดเฉพาะใบที่น่าสนใจและต้องบอกว่า 70-80% เลยที่นำมาเสนอเข้านะคะท่านผู้ชมนะแอดชินจัง26นะคะเด่น2นะคะแล้วก็สายด่วนหมาน้อยคอยรักนะคะก็ไม่ทำให้ผิดหวังในรอบนี้นะคะก็ให้มาเด่น6นะก็มี26นะหลายท่านซื้อต้องกลับอยู่แล้วแหละ62นะคะในส่วนของซองแดงก็ผ่านเพราะว่าเลขเด่น2มาเนาะนะคะก็จะมีในส่วนของ26ไม่มีก็จริงนะมี29แต่ว่าตัวที่ผ่านคือ37นะคะก็ถือว่าเข้ารอบแบบสวยงามนะคะแต่ละใบเนี่ยนะคะท่านผู้ชมสังเกตดูว่าเข้าแทบจะทุกใบที่นำเสนอเลยมาเร็วรอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวังในชุดของ2ตัวเด่น3ให้มาที่37นะคะและก็ในส่วนของไอ้ไข่ให้โชค73ก็มา37ตัวกลับนะคะเลขวิ่งเซียนท่าทรายค่ะเด่น3รอง8 3มาล่างนะคะที่37เลขวิ่งหม่ำ6กับ7นะคะก็ต้องบอกว่าฟาดทั้ง6ฟาดทั้ง7 6มาในส่วนของขึ้นเหนือ662 7มาที่ล่องใต้37นะต้องบอกว่าเลขเด่นทั้ง3ใบมาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์ท่าทรายแล้วก็เลขวิ่งหม่ำเนี่ยเข้าทั้ง3ใบเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าพูดถึงนะ Big Bear Korea Channel Big Bear Thailand เป็นอย่างไรในการวิเคราะห์ตัวเลขก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นกันที่ร้อยบนนะก็จะเห็นว่าตัวเด่นจริงๆที่คำนวณได้นับคะแนนนับแต้มออกมาเลข6เด่นที่สุดตามรูปแบบของ 6xx นะแต่ว่ามันจะไปติดดับของคนบนฟ้าแอดมินก็บอกไปแล้วว่า6เด่นสุดแต่วงเล็บติดดับนะคะก็ไม่แน่ใจว่าหลายท่านจะพิจารณาแบบไหนนะคะก็ถือว่ายังคงผ่านอยู่นะคะเพราะว่าบางท่านไม่สนดับนะแสดงว่ารอบนี้ร้อยบนคนบนฟ้าไม่ผ่านนะเพราะว่าให้ดับ6ร้อยบนมานะคะ ก็ถือว่าร้อยบนยังคงเดินดีนะคะในส่วนของการสรุปบนนะคะท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าพลาดไปอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะคะตัวเลขเด่นคือ3 6กับ4นะคะเด่น3ที่แอดมินให้รูปแบบของ 3x ไปกลับไปลงล่างที่37อย่างน่าเสียดายต้องขออภัยแต่ตัวรอง6เนี่ยยังคงมาให้เห็นในส่วนของบนอยู่นะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าตัวรองบนยังคงผ่านอยู่นะคะในส่วนของล่องใต้ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็วิเคราะห์เด่น9นะคะรอง2กับ7มานะคะก็ถือว่าตัวรองเข้าอีกแล้วค่ะก็คือเลข7นั่นเองนะคะแต่จับชุดไม่เข้านะคะไม่มี37นั่นเองต้องขออภัยด้วยนะคะสังเกตว่าเข้าอยู่นะแต่ว่าเข้าเป็นแบบตัวรองๆนะคะไม่ได้เข้าตัวเด่นนะคะ อ่ะก็มาดูนะคะในส่วนของนะคะ ในส่วนของใบที่เข้าต่อแล้วกันนะคะก็อย่างที่บอกว่าแอดฟินิกเนี่ยเข้าหลายใบเนาะก็จะมีชุดนี้ด้วยเหมือนกันนะคะที่ก็เข้ามาตั้งแต่สัญจร101บอกว่า6มา6ก็มาจริงๆ606กันนะคะรอบนี้วันนี้ก็บอกว่า6มีอีกละเพื่อนๆจับคู่เอานะก็มาจริงๆ662นะคะในส่วนของนะแอด19นะแอด19ใบนี้เข้านะคะหน่วยบน4ตัวนะคะรอบที่แล้วมี6มา606รอบวันนี้มี2นะคะหลักหน่วยบนนะคะก็จะเป็น662ก็ถือว่าผ่านเข้ารอบต่อนะคะในส่วนของแอดมิสบอลค่ะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าตัวเด่นตัวเน้นจะไม่เข้าแต่ว่าตัวที่เข้าก็คือตัว73ที่ให้มานะคะมาล่องใต้ที่37ตัวเด่น3รอบนี้ลงล่างนะคะหลังจากที่ขึ้นเหนือบ่อยๆนะรอบนี้ก็เห็นว่าเหนือน้ำท่วมก็เลยไปล่องใต้กันนะคะ37นั่นเองเนาะซึ่งก็จะเห็นว่า ข้อมูลของแอดเหนือใหญ่ที่แอดมินจับชนเนาะก็ชนของแอดมิสบอที่3773นี้ด้วยนะคะแอดเหนือใหญ่ก็ถือว่าเข้าด้วยนะคะในส่วนของเลขลับสายใบแดงค่ะผลงานดีนะรอบนี้นะคะเด่นบนให้มาที่26นะก็ถือว่ามาตัวกลับที่62นั่นเองนะคะส่วนอาจารย์นอตตี้ก็ยังเดินดีต่อนะผู้ชมถ้าย้อนตั้งแต่1กันยายนเด่น4มา94ล่องใต้นะคะส่วนรอบนี้เด่น6นะผู้ชมแต่ว่าเด่นยังคงเข้าอยู่6มาที่662บนแต่ว่าน่าเสียดายว่าไม่มี62นะคะเลขเด่นยังคงจะต้องตามต่อและในส่วนของแอดนานาค่ะเด่นบนก็ยังคงเข้าดีและที่สำคัญเข้าตัวฟาดด้วยทุกรอบเลยนะคะรอบ1กันยาก็เข้ารอบนี้ก็เข้านะคะเพราะว่าให้เด่นบน2กับ3แล้วก็ฟาดเน้น2มานะคะก็มาจริงๆ662ด้วยนะคะในส่วนของนะคะล่างของแอดนานาค่ะก็บอกว่าฟาด7 7มาจริงแต่ว่าให้มาที่71นะคะก็มาที่37แต่อย่างน้อยๆก็ถือว่าตัวฟาดล่าง7ยังคงเดินดีในส่วนของแอดหนุ่มแอดมินก็ได้นำเสนอไปแล้วนะว่าจะเข้าต่อหรือเปล่าปรากฏว่าเข้านะคะท่านผู้ชมเนื่องจากว่า1กันยายน606ให้0มารอบนี้นะคะให้6ตัวเดียวบนมาก็มาจริงๆ662นะคะสังเกตเห็นว่า2รอบที่ผ่านมาเนี่ยเข้าหลัก10บนทั้ง2รอบเลยนะคะในส่วนของน้าอ้วนไม่ทำให้ผิดหวังนะคะในส่วนของบนมาตัวค่ะ695นะคะ6ผ่านเข้ารอบนะ662เบนมาคันเทพหลังจากที่หายไปนานเด่น2รอบนี้มี26ด้วยนะคะเข้ารอบค่ะในส่วนของแอดวูดค่ะล่างเด่นนะคะรอบที่แล้วก็มา94ตัวเด่นด้วยนะคะส่วนรอบนี้ก็ล่างให้มาที่เด่น2กับ3ตัวเด่น3มานะคะแต่ว่ารอบนี้เข้าในส่วนของตัวกัน73ที่ให้มาค่ะมาที่37นะคะในส่วนของใบตรวจคำชะโนดรูปหางพญานาคนี้นะคะน่าเสียดายจริงๆนะคะแอดมินก็ตามนะคะ42อย่างที่บอกไปนะคะเป็นเลขความฝันที่ฝันไม่เป็นจริงซะงั้นเนาะแต่ถือว่าเลขเด่น2ยังคงผ่านมาในส่วนของนะคะ62อยู่แต่น่าเสียดายให้29เนาะนะเลข6กับเลข9เนี่ยน่าเสียดายจริงๆเลยนะคะในส่วนของสรุปล่างของแอดเรชโนมีโชคยังคงผ่านต่อนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าให้เด่น7มา นะแต่ว่าเน้นที่หลัก10นะแต่ว่า7มาที่หลักหน่วย73ที่ให้มาตัวกลับที่37และแนวทางที่พูดถึงกันเยอะมากๆเลยก็คือแอดใต้ฟ้านะคะท่านผู้ชมให้เลขเด่น2มาค่ะแต่น่าเสียดายนิดนึงให้29มาที่26ซะงั้นแต่อย่างน้อยๆเลข2ค่ะก็ยังคงเดินดีนะคะรอบต่อไปเดี๋ยวคาดว่าน่าจะเป็น EP ที่1หรือ2แอดมินลงข้อมูลให้นะคะของรอบใหม่1ตุลาคมแน่นอนนะคะในส่วนของแอดประชานะคะรอบนี้ตัวเด่นยังไม่ผิดหวังนะคะเพราะว่าให้2มาบอกว่า2มาแน่แต่เจาะไม่ผ่านนะแอดมินให้ข้อมูลไปเป็น2112แต่น่าเสียดายมาที่26นะคะในส่วนของหนูน้ำทิพย์สูตรที่เขาก็คือสูตรที่นะเป็นสูตรหลักหน่วยล่างนะคะหน่วยล่างให้มาที่ x7 นะคะก็ถือว่าผ่านเข้ารอบที่37แต่น่าเสียดายหลัก10ไม่ผ่านนะ10ล่างของหนูน้ำทิพย์เนี่ยให้มาที่0กับ4พอมาประกบชุด2ตัวก็เลยทำให้ไม่ผ่านนั่นเองนะคะและที่ถามถึงมากที่สุดก็คือเลขพระธุดงค์ค่ะท่านผู้ชมแอดมินก็คง จะต้องตามข้อมูลต่อให้นะหลังจากที่สัญจรไม่ผ่านแต่ว่ารอบนี้ยังคงเข้านะคะเพราะว่าเด่นเน้น3มานะคะแล้วก็มีชุดสุดท้ายที่ให้มาที่37นะคะผ่านเข้ารอบอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในคลิปนั้นแอดมินจับชนแอดมินสบอให้ดูว่าข้อสังเกตเขาเด่น3เหมือนกันนะและนะชนกันที่3 7แล้วก็ชนที่03เนาะนะคะก็ถือว่า37ตัวชนเข้าด้วยนะคะในส่วนของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ตัวเด่นยังคงเข้านะคะ1กับ3ที่ให้มา3มาในส่วนของล่องใต้ที่37และที่สำคัญในชุดของใบฟ้านะคะชุด2ตัวก็มี37มาแบบสวยๆเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมเอาละค่ะในส่วนของแอดมุกสูตรที่เข้าคือสูตรเก่านะเข้ามาตั้งแต่06รอบที่แล้วรอบนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเข้าทั้ง2เข้าทั้ง3นะคะแต่น่าเสียดายเด่น2มี29ถ้าเป็น26เนี่ยก็ฟาดบนนะคะส่วนเด่น3เนี่ยเต็มๆเลยมี37เดี๋ยวตามสูตรนี้ให้อย่างแน่นอนนะคะคนโคราชในชุดของเด็กปั่นจักรยานยังคงเข้านะคะเพราะว่ารอบนี้ให้3กับ8มาถือว่า3ผ่านเข้ารอบที่37ค่ะท่านผู้ชมในส่วนของแอดฟินิกและแอดสวนแตงใบนี้ค่ะนอกจากจะเข้าในส่วนของ94ในรอบที่ผ่านมารอบของวันนี้ค่ะเด่น3ก็ยังคงมี73ที่ผ่านเข้ารอบแบบสวยงามเลยทีเดียวนะคะในส่วนของหนุ่มสุพรรณเป็นยังไงบ้างหลายท่านก็ตามนะเลขเด่น1กับ2นะคะถือว่า2ยังคงใช้งานได้แต่ว่าน่าเสียดายให้29มาที่2662ทั้งซะงั้นเลยเนาะเสียดายนะคะในส่วนของยอดเฮงค่ะท่านผู้ชมแอดมินบอกแล้วจับตามองไว้เป็นชุดของเลขเด่นบนนะคะมีโอกาสไปได้110หน่วยรอบนี้6 3 5 6ทำคะแนนดีค่ะ662นะคะรอบหน้าเดี๋ยวตามต่อให้อย่างแน่นอนเจ๊หลายๆใบก็ไม่ทำให้ผิดหวังแอดมินก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะว่าต้องรอดูเจ๊หลายๆว่าน่าจะเข้าต่อหรือเปล่าปรากฏว่าเข้าจริงๆด้วยนะคะชุดที่เข้านะคะก็คือชุดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี3นะคะชุดที่ใช้ชื่อว่ากองปราบเจ้ามือเด่นบนตัวเดียว3ก็บอกไปแล้วมีโอกาสมาล่างด้วยตามสถิติแล้วก็มาจริงๆ37นะคะในส่วนของเลขวิ่งสายทหารก็ยังคงเดินดีใบที่นำเสนอคือเลขเด่น3นะคะและก็นะคะในส่วนของ คือต้องบอกว่าหลายใบถ้าตกหล่นแนวทางไหนต้องขออภัยแล้วก็อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ ในส่วนของ FC คุณปีสุขค่ะท่านผู้ชมแอดมินบอกว่าตัวเด่นยังคงเข้าดีต่อรอบที่แล้วก็เข้ารอบนี้ให้3มาก็เข้าจริงๆที่ล่าง37นะคะ ในส่วนของเลขเด่นบนของแอดชนะพลนะคะ ก็เข้าเหมือนเดิมค่ะ368มีทั้งนะคะ มี6นะคะที่เป็นชุดบนเนาะ662นั่นเองนะคะแล้วผลพูนทวีก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะเด่น2 4 7เนี่ยนะ2ก็มาบน6 2และที่สำคัญ2ตัวมี2 6นะเด่น7ก็มี7 3มาด้วยเข้าตัวกลับทางในส่วนของบนฟ้าและก็ล่องใต้เลยทีเดียวนะคะสูตรของแอดทอนสูตรที่เข้าก็คือสูตรนะร้อยนะคะมีโอกาสไปได้ทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยบนนะคะก็ถือว่ารอบนี้มาทั้งหลักร้อยและมาทั้งหลักสิบนะคะ6 8 9ที่ให้มานะคะ แอดยืนค่ะชุดที่เข้าจะเป็นชุดหน่วยบนที่เข้าต่อนะคะตั้งแต่1กันยายนนะคะไล่ยาวมาจนถึงรอบนี้ค่ะก็คือชุด XX2 นะคะมาที่662นะคะมยมแดงนำโชคผ่านเข้ารอบต่อเหมือนกันนะคะรอบที่แล้วก็06นะรอบนี้ก็มาที่นะคะในส่วนของ26เนาะมาตัวกลับทั้ง2งวดเลยนะคะ ก็หลากหลายนะคะแล้วก็จะมีการแปลปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคของแอดมินด้วยนะคะที่แอดมินแปลให้มีชุด2662ด้วยนะคะก็ถือว่าผ่านเข้ารอบนะคะอาจจะมีตกหล่นหลายใบที่ไม่ได้นำเสนอนะแล้วก็จะมีเจ๊ลายๆอีกชุดหนึ่งนะคะที่ใช้ชื่อว่าจดไว้ให้แล้วนะคะเด่นบน2กับ6มาทั้ง2มาทั้ง6เลยทีเดียวนะคะนายหนุ่มก็ไม่พลาดนะคะมาตั้งแต่94รอบที่แล้วรอบนี้ก็ให้มาที่26นะคะมาตัวกลับ62นะคะชุดนี้ต้องบอกว่าเป็นชุดเขียนมือที่ยังคงเข้าดีต่อนะคะท่านผู้ชมตั้งแต่รอบ60694ในรอบนั้นนะคะรอบนี้ได้นำเสนออยู่นะคะแล้วก็เป็นตัวเด่นด้วยนะเด่น2ค่ะท่านผู้ชมให้มาที่ตัวเน้น62ด้วยนะคะสวยงามเลยทีเดียวค่ะรอบหน้าตามต่อให้อย่างแน่นอนนะแม่น้ำหนึ่งก็เข้าดีนะรอบที่แล้ว94รอบเนี้ย73ให้มานะคะก็มาตัวกลับ37นั่นเองนะคะโอ้โหช่างคมก็ยังเดินดีต่อนะช่างคมก็มี62ด้วยนะคะท่านผู้ชม หลายใบติวนะคะเดี๋ยวอาจจะไล่เลียงไม่หมดแต่นะคะรับรองว่ารอบหน้าใครเข้าแอดมินตามต่อให้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเวลาเกิน15นาทีนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะส่วนท่านใดต้องการที่จะสนับสนุนโดยเนท ช่องของเราเดี๋ยวแอดมินจะขึ้นช่องทางให้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ